คนคะมื้อนี้เฮากะสิพาทุกคนมาเก็บยอดผักหวานนะคะ กำลังงามเลยนะคะ พอได้กิน ผัดใส่ไข่ก็ได้แกงก็ได้ค่ะ แห้งเด็ดแห้งปงเพิ่นว่า จะเด็ดเมื่อฝากคุณยายนะคะ มีอยู่หาหกต้นนี่แหละ อันหมูหมูมาเก็บไปวังหนึ่งนี่กับ ใครจะเป็นยาวเร็วตัว พอได้เลี้ยงเพื่อนบ้านหลายท่านอยู่ พอมีกับบ่ค่อยกินตอนบ่มีน่ะยากอยากเลย แกงใส่ไข่มดแดงแห้งแสบเลยค่ะ สวย หอมเวลาเวลาเฮายางผ่านเพิ่นนี่หอมหอมค่ะ หอมยอด หอมยอดไอ้ผักหวาน เวลาเฮาลดน้ำเพิ่น เก็บไปประกอบอาหารเพราะเฮาบ่ได้ซื้อคันซื้อเพิ่นโลนึงก็หลายร้อยบาทเนาะจ้า เฮาก็คอยเก็บไปนะคะ เก็บอยู่ข้างบ้านค่ะบ้านอยู่ข้างวัด ปลูกไว้ทดลองปลูกเลยค่ะเป็น ทุกต้นที่ปลูกคือทดลองปลูกเพราะว่าเขาเจ้าว่ามันปลูกยากปลูกแล้วก็ตายนะคะแต่ก่อนเขาก็มีแต่ซื้อเขาเจ้ากินเนาะค่ะกูมื้อนี่ก็ไข่แน่อยู่ บ่ได้ซื้อเพิ่น กับประหยัดเงินไปอีกสเต็ปหนึ่งเนาะค่ะ มีความสุขตัวค่ะเวลาเราปลูกแล้วเราได้ผลผลิตมา แต่ก่อนอดีตขั้นเฮาอยากได้นะคะขั้นเฮาอยากได้ผักหวานเฮาก็ต้องขึ้นไปเก็บอยู่เทิงภูนะคะ คือต้องขึ้นเทิงภูไปนะคะอยู่บนภูเขา บางเทื่อกับท่านโมบางเทื่อกับบ่ท่านโมก็ได้บ้างบ่ได้บ้างนะคะบางเทื่อโมเพิ่นเก็บแล้วเฮาก็สิเก็บได้เฉพาะในต้นที่แบบว่า อันเพิ่นบ่เห็นเนาะเออ ค่ะอันนี้สิเก็บไปให้ยายแกง เพราะว่าจะไปส่งลูกสาวอยู่นานะคะ เพิ่นจะไปนอนนากับตายายเพอเพิ่นเล่นสงกรานต์แล้วแล้วเพิ่นว่า นี่ค่ะ นี่ค่ะ แน่ สวยเนาะออนซ่อนเด้ ออนซ่อนบักคักเลย เวียงยังบ่แล้วเลยอันค้นค้นขี้ฝุ่นอยู่ว่าสิเอาลงไปใส่หน้าไว้ไอ้ค้นขี้เหงื่อสิเอาไปจุดอยู่ให้หน้าย่างมาเห็นต้นผักหวานก็เลยว่าเออเดี๋ยวลืมเก็บเก็บผักหวานดีกว่าเดี๋ยวเพิ่นแก่ ก็สิแบ่งไว้ให้หมู่มาเก็บไปเฮ็ดอาหารนำนะคะ ไม่ขายค่ะ ให้เพื่อนมาเก็บกินก่อน โอเค